เอาครับ ต.เต้ย. อินดี้ครับ เอาละครับ ไฮ่สุดท้ายแล้วครับ เก็บงานแล้ว ไฮ่สุดท้ายแล้วครับ แล้วหมดแล้วครับ ฝนก็มาพอดีครับนี่ ไฮ่สุดท้ายฝนก็มาครับ เบิ่ง ปกเปกปกเปกมาแล้ว ฝนครับ ตกแล้วครับฝน เบิ่งไฮ่นาครับ นี่แหละครับ มันซ้าหม่องเดียวนี่แหละครับ ฝนตกแล้วครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว แล้วพอดีครับ พอดีฝนตกมาครับนี่ ไฮ่น้อยครับ ไฮ่ใหญ่มันก็แล้วแต่โดนแล้วครับ เนาะ ปั่นแต่มาแต่ใต้พู้น กอไผ่พู้นล่ะครับ ปั่นขึ้นมา หมดมื้ออีหลีครับมื้อนี้ พู้นล่ะครับ พู้น มาละ ฝนตกแล้ว เอ้า ไฮ่สุดท้ายบ่แม่นตัวนี้ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ไฮ่สุดท้าย นึกว่าแล้วแล้ว ยังไฮ่นี่ครับ ไฮ่สุดท้าย เบิ่งครับ เพิ่นก็หว่านถี่อยู่เด้ครับ เพิ่นสิหว่านถี่ เพราะว่าหญ้ามันหลายครับ หว่านถี่ๆ ไว้ เทื่อมันบ่เกิด ไฮ่นี่ไฮ่สุดท้ายครับ นึกว่าไฮ่นั้นไฮ่สุดท้าย ผมมาเบิ่งไฮ่นี้ยังบ่กลบเลยครับ ปั่น ทันได้ปั่นกลบ เบิ่งหญ้า มีแต่หัวหญ้าเลยครับนี่ เพิ่นหากะมาไถมื้อ 3 มื้อที่แล้วครับ เพิ่นก็ให้มาปั่นเลยครับ ไถรอบเดียวครับ หญ้ามันก็ยังบ่ตายคักครับ มันต้องไถสองรอบพู้นล่ะครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งมาปั่นครับ อันนี้เพิ่นฟ้าวครับ ฟ้าวนำฝน เพราะฝนก็สิมาครับ มันก็หล้าแล้วครับ <laughs> ทางพู้นเขาจนหว่านปุ๋ยนะครับ ทางพู้น นี่เพิ่นก็หว่านหล้าอยู่ นี่แหละครับไร่สุดท้าย อ๋อ ฝนตกละ พู้นล่ะครับ ฝนมาแต่ทางเขื่อนพู้นครับ เขื่อนน้ำอูนพู้นครับ เมื่อคืนก็ตกครับ มื้อก่อนก็ตก ปั่นแล้วก็พอดี อั่น ฝนลงมาก็สิพอดีอยู่ครับ ก็สิแตกง่ายอยู่ เพราะเพิ่นก็หว่านถี่แรงอยู่ครับ เพิ่นก็แช่คืนหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นก็แช่คืนหนึ่งเพิ่นก็เอาขึ้นมา ตอนเช้าเพิ่นก็ใส่กระสอบเพิ่นก็เอามาหว่านเพิ่นว่า ส่วนหลายบ้านผมเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ ไถแล้วก็ ที่จริงก็ต้องไถสองรอบพู้นล่ะครับ ไถรอบแรกให้เว้นไว้นะครับ ประมาณ3มื้อแล้วก็มาไถกลบเข้าอีกครับ ไถกลบเข้าอีกประมาณ2มื้อหรือ3มื้อนะครับ ก็มาปั่น ปั่นรอบแรกก็หว่านครับนี่ คือหว่านแบบนี้นะครับ ก็หว่าน หว่านก่อน หว่านแล้วก็ปั่นกลบครับ ส่วนหลายเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ แถวบ้านผม หยอดก็มีอยู่ครับ แต่ก็บ่หลายครับ ส่วนหลายเพิ่นว่ามันจั่งใด ส่วนหลายผมเฮ็ดแต่เห็นแบบ เห็นเฮ็ดแบบนี้ส่วนหลาย กับบางเทื่อก็เอาเครื่องพ่นครับ เครื่องพ่นปุ๋ยนี่ล่ะครับ เอามาพ่นข้าว เครื่องพ่นเอา แล้วก็ปั่นกลบแบบนี้ล่ะครับ ส่วนหลายผมจะเห็นแบบนี้แถวบ้านผม เครื่องดำก็บ่มีครับแถวนี้ บ่ค่อย บ่มีเลยล่ะครับ บ่ค่อยมีเลย เพิ่นว่ามันเสียค่าจ่ายมันหลายครับ ขนาดจ้างคนดำซุมื้อก็ยัง200ครับ ขนาดครึ่งมื้อยัง200 200ประมาณ250พู้นล่ะครับ ครึ่งมื้อ ฮอดเที่ยง เช้าฮอดเที่ยงจั่งซี้ครับ ก็บ่ค่อยดำกันล่ะครับ ซุมื้อว่ามันเปลืองครับ เฮ็ดแบบนี้ดีกว่าครับ นาผมก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ ปั่นแล้วก็ หว่าน หว่านแล้วก็เอารถ ปั่นกลบ ทางพู้นก็เป็นสวนอ้อยครับผม สวนอ้อย บักกล้วย ป่าไผ่พู้นล่ะครับผม ของเพิ่นก็ดาย มื้อนี้ก็มาไกลครับมื้อนี้ อยู่ มาฮอดพันนาแหมครับ นี่เพิ่น เจ้าของนาเพิ่นก็อยู่พู้นล่ะครับ บ้านสังมิง แต่นาเพิ่น มาอยู่พี้ ก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นครับ คันนาพู้นล่ะครับนี่ นาเพิ่นก็ดาย ไกล ครับฝนตกแล้ว นกเอี้ยงครับ เบิ่งนกเอี้ยง มันบ่ได้มากินข้าวเดะครับนกเอี้ยงนี่ มันมาหากินหนอน กิน ไส้เดือนอิหยัง พวก แมงครับ มันกิน ข้าวมันบ่กินเดะครับนี่ ผมสังเกตเบิ่ง มันสิกินพวกไส้เดือนส่วนหลายครับ กับหนอนบ่ นกหลายครับแถวนี้ แต่ถ้านกกระจิบกระจอกนี่ครับ กินครับ บ่ยั้งครับ ถ้าบ่ปั่นกลบนี่บ่ยั้งเลย นะครับ เก็บแล้วครับ ไร่สุดท้ายแล้ว นกกระจิบกระจอกนี่ครับ กินครับ บ่ยั้ง มีเท่าใดก็บ่ยั้งครับ ฝน ครึ้มมาแล้ว มืดแล้วครับ ต้องเอามันแล้วครับมื้อนี้ มันไกลครับ เพื่อสิมาฮอด แล้วแล้วครับ บีบแตรแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว กลับบ้าน ฝนมาแล้วครับ ก็ขอกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ซับสไครบ์ให้แหน่ครับ ไปแล้วครับ โอ้ ฝนตกมาแล้ว ขอบคุณครับ